คอลัมน์แม่หมอสมัครเล่น โดยฟองสนานจามอนจันทร์ คาดผลดาวโทษทุกข์เดินในราศีมีนต่อคนทุกลัคนาราศีตอนที่สาม พระเสาร์จอวงเล็บเจ็ดย้ายจากราศีกุมเข้าเดินในราศีมีนระหว่าง สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มีเดินผิดปกติเป็นระยะระยะ มาว่ากันต่อกับคำทำนายที่ผู้เขียนสกัดออกมาจากคำทำนายรายปีที่ทำไปก่อนหน้านี้เพื่อบอกผลจากการที่พระเสาร์จรวงเล็บเจ็ดหัวหน้าดาวร้ายตัวแทนโทษทุกข์จะเข้าเดินในราศีมีนระหว่าง สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เพียงดวงเดียว โดยต้องไม่ลืมว่ายังมีอิทธิพลจากดาวอื่นอีกหลายดวงที่จะมีผลต่อพวกท่านทั้งบวกและลบในอันจะทั้งคอยคานและถล่มชะตาชีวิต สำคัญคือแต่ละคนจะรับผลไม่เหมือนกันแม้แต่ฝาแฝดที่คานตามกันออกมา อิทธิพลของพระเสาร์จรในสองปีครึ่งนี้จะออกแนวนี้ แปด ลัคนาสถิตราศีพิจิก พวกได้ผ่านภาระหนักทุกข์เศร้าหม่นหมองด้วยเรื่องของครอบครัวและงานกิจการ ทั้งเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอนามัยหรือหนี้สินหรือลูกน้องคนใช้ให้ต้องรับมือตรงๆหาคนช่วยยากในระดับมีทุกข์เพื่อนฝูงปลุกให้หม่นหมอง ยาวนานมาแล้วสองปีครึ่งเต็มๆชนิดเต็มกลืนหรือแอบน้ำตาซึมฝากรอยเศร้าเป็นแผลเป็นให้ชีวิตสักคนและเรื่องสองเรื่อง โดยใช้ความเป็นพิจิกนักสู้ขนาดเข่าทรุดยังสู้ให้ผ่านมาได้ ต่อไปนี้ตั้งแต่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป พวกท่านออกจากทุกนี้เพื่อเจอปรากฏการณ์ใหม่ สองปีครึ่งที่จะ แปดจุดหนึ่ง ปรากฏการณ์หลักคือจะได้อะไรกลางๆตามโฉลก จะได้ของหัวเลิศพร้องพอใช้การ เช่นได้แฟนหรือคู่แบบกลางๆหรือกู้บ้านผ่านแต่กู้ซ่อมแซมไม่ผ่านต้องยอมอยู่ตามเดิม หรือได้งานดีแต่ไม่สุดๆหรือชนะคดีแต่ได้ชดเชยครึ่งเดียวของยอดที่ขอไป หรือยอดขายสินค้าทะลุเป้าแต่หักกำไรเหลือน้อยหรือแข่งขันไม่ได้ที่หนึ่ง ระยะจากหน่วยงานโดดเด่นไปหน่วยงานระดับกลางๆเป็นต้น แปดจุดสอง ระวังอารมณ์เศร้าหรือทุกข์หรือผิดหวังหรืออย่างต่ำหงุดหงิดเล่นงานเป็นระยะระยะ อาจเกิดจากญาติพี่น้องหรือลูกหรือคนรักหรือคู่ครองหรือสังคมเพื่อนฝูงเช่นหงุดหงิดขนาดแยกบ้านกับครอบครัวหรือเศร้าเป็นระยะระยะเพราะลูกป่วยเรื้อรังหรือผิดหวังเพื่อนฝูงหรือสังคมเป็นต้น แปดจุดสาม หากจะเสี่ยงใดๆระยะนี้ควรผ่านการคิดตรึกตรองดีแล้วเพราะมีโอกาสที่ผลตอบแทนจะได้กลางๆหรือต้องรอนาน เก้า ลัคนาสถิตราศีธนู ในสถานการณ์บวกลบที่เกิดกับชีวิตได้ตลอดเวลานั้น สองปีครึ่งที่ผ่านมาถือว่าพวกท่านได้เกณฑ์บวกจากหัวหน้าดาวร้ายตามตำรา ท่านทายไม้ได้เพลิดพรายยศเงินทอง ตั้งแต่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป ยาวนาน สองปีครึ่ง เตรียมรับมือด้านลบจากหัวหน้าดาวร้ายเป็นระยะระยะ บางคราวอาจเครียดจัดน้ำตาซึมคือ เก้าจุดหนึ่ง พระเสาร์เป็นตัวแทนโทษทุกข์อยู่แล้ว สองปีครึ่งต่อไปนี้จะซ้ำมีทุกข์ค่อยๆเข้ามาในชีวิต ถึงตัวพวกท่าน โดยตรง เป็นดับเบิลทุกข์ชนิดหาคนช่วยยาก เพื่อนฝูงหรือคนรอบข้างอาจได้แค่มองตาปิบๆตามโฉลก จะมีทุกข์เพื่อนฝูงปลุกให้หม่นหมอง ตามรัศมีที่หัวหน้าดาวร้ายจะสาดแสงไปถึงเรื่องราวต่างๆของชีวิตคือ เก้าจุดสอง ทุกพื้นฐานชีวิตอันได้แก่ บ้าน ที่ดิน รถเก๋ง พ่อหรือแม่ของพวกท่าน หรือของคู่ครอง เช่นล้มละลายแบบไม่มีใครช่วยได้ หรือถูกไล่ออกจากบ้าน หรือพ่อแม่คนในครอบครัวป่วยเรื้อรัง พยายามดูแลรักษา แต่สุดท้ายก็จากไป หรือคนในครอบครัวจากไปหลายคนเรียงๆกัน หัวปีท้ายปีก็มี หรือ เก้าจุดสาม แบกภาระงานหรือกิจการของครอบครัวหรือกงสี ใช้งานหนักสุดๆจนนอนไม่หลับ หรือพลาดตำแหน่ง หรือบางจังหวะยอดขายหรือลูกค้าเหือด หรือเคยทำกำไรได้เมื่อหึบมา บางช่วงอาจพลิกเป็นขาดทุนให้ต้องปรับแผน หรือ เก้าจุดสี่ คู่ครองหรือหุ้นส่วนชีวิตป่วย หรือมีปัญหา เช่น คู่ครองตกงาน หรือร่วมทุนแล้วมีปัญหา หรือ เก้าจุดห้า บางจังหวะเกิดคดีความที่เกี่ยวกับเรื่องเงิน บางคนถูกจับน้ำหนักลดเพราะเครียด ในระยะสองปีครึ่งนี้ อาจมีบางท่านโชคร้าย พระเสาร์เป็นกาลกินีจร ทางโหรถือว่าต้องขั้นนรโสโร ความดุเดือดด้านลบจะเพิ่มขึ้น ซึ่งโหรประจำตัวจะบอกผู้ท่านว่าต้องคาดนี้หรือไม่ สิบ และขณะสถิตราศีมังกร ที่ผ่านมาเจอหนักด้วย ฤทธิ์หัวหน้าดาวร้าย ที่เป็นดาวประจำชีพโดยแตกยับเยินมาสองปีครึ่ง แม้จะหาเงินเก่ง หรือเหมือนตกอยู่ในกองเงินกองทอง แต่ก็ไม่วายมีทุกข์ ต่อไปนี้ตั้งแต่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป ยาวนาน สองปีครึ่ง รับผลแนวบวกคือ สิบจุดหนึ่ง หลักใหญ่ พวกท่านมีโอกาสตามตำราที่จะได้ทั้งยศ เงิน ทอง ตามระดับวาสนา ตามโฉลก ท่านทายไม้ได้เพลิดเพลายยศเงินทอง สิบจุดสอง ทางโหรพระเสาร์คือดาวประจำชีพของพวกท่าน เมื่อมาสถิตที่ตำแหน่งนี้ คือว่าโยกหน้าลัคนาจะทำให้ชีวิตเข้มแข็ง จึงเป็นระยะที่ควรฉวยโอกาสลงมือปฏิบัติการให้ชีวิตเข้มแข็ง หรือลงหลักปักฐานอย่างขมักเขม้น เคล็ดคือหาทางร่วมมือกับญาติพี่น้อง หรือคนที่รักกันเหมือนญาติ หากทำพวกนายหน้าติดต่อสื่อสารหรือเดินทาง หรือเกี่ยวข้องกับเอกสารหนังสือน่าจะถูกโฉลก สิบจุดสาม มีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆ เช่น ตั้งบริษัทใหม่ๆ สิบจุดสี่ มีโอกาสได้เซ็นสัญญาโครงการใหญ่ๆ เคยเห็นจากทำโครงการล้านเป็นได้งานสิบล้านขึ้นก็มี สิบจุดห้า มีโอกาสได้ลูกหรือแฟนที่อายุแตกต่างกัน สิบจุดหก มีโอกาสได้อะไรจากญาติหรือเพื่อนที่รักกันเหมือนญาติที่เกี่ยวข้องกับหนังสือหรือเอกสาร เช่น ญาติจากไปทิ้งมรดกไว้ให้ หรือเพื่อนรักช่วยเหลือเมื่อเสียงาน หรือได้ค่าเวรคืนที่ดินเป็นต้น จึงในสองปีครึ่งนี้ บางท่านอาจจะได้ทุกขลาภหรือลาภทุกข์จากเกณฑ์นี้ แต่ถือว่าเป็นระยะที่เข้าท่ามากสำหรับท่านที่ลัคนาสถิตราศีมังกร สิบเอ็ด ลัคนาสถิตราศีกุม รับผลแนวลบคือ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ตำราห้ามค้ำประกันหรือตบปากรับคำใคร เพราะมีโอกาสเดือดร้อนถึงระดับชิบหายได้ เน้นไปที่เรื่องเงินตามโฉลก เพื่อนฝากของอย่ารับรองจะชิบหาย เช่น กู้เงินค้ำประกัน เป็นวงพอมีคนเบี้ยวก็เดือดร้อน หรือให้ยืมเงินแล้วเฝ้าแต่ทุกข์กลัวไม่ได้คืน หรือฟ้องชนะคดีแต่ไม่ได้เงินคืน เป็นระยะที่ทุกข์จะนำหน้าชีวิตจากค่าใช้จ่ายมาก หากฐานการเงินไม่แน่น มีโอกาสทรุดเรื่องเงิน หรือล้มละลายได้ เช่น เสียเงินจ้างทนายฟ้องชนะคดี แต่ไม่ได้เงินคืน หรือทุกข์หาเงินผ่อนหนี้ส่งดอก หรือเริ่มหาเงินเองรู้แล้วว่าไม่ง่าย สิบเอ็ดจุดสาม ทุกข์นำหน้าชีวิตจากการแบกค่าใช้จ่ายในครอบครัว เช่น คนในบ้านป่วย แถมพวกท่านป่วยด้วย ขณะที่ค่าใช้จ่ายก็มาก หรือทุกข์ต้องไปซื้อมรดกของพ่อแม่กลับมา สิบเอ็ดจุดสี่ ทุกข์จากวงสังคม หรือเพื่อนฝูง เช่น ถูกกีดกัน หรือนินทาว่าร้าย ระยะสองปีครึ่งนี้ หากมีบางช่วงแทรกเข้ามา คือพระเสาร์เป็นกาลกินีจร ซึ่งโหรประจำตัวจะบอกพวกท่านได้ ก็ให้ระวังปัญหาทางการเงินจะเกิดมากกว่าปกติ เท่าที่พรรณนาและยกตัวอย่างมาให้หมดทั้ง สิบสอง ลัคนานี้ หลายท่านคงจะตั้งถามว่า หากได้ผลด้านลบจากพระเสาร์จรมีทางแก้หรือไม่ หรือหากจะเสริมคุณงามความดีที่ได้จากพระเสาร์จรจะทำอย่างไร ตอนต่อไปผู้เขียนที่มักพยายามหลักเลี่ยงอาการจิตนิยม จะลองแนะวิธีรับมือให้ อย่างน้อยเพื่อความสบายใจ แม้ไม่รับประกันผล โปรดรอติดตาม ฟองสนานจามอนจันทร์ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า